Hi lookatmi เองนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า นะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดมี่เองค่ะ เย้ นี่ก็เลยนะคะจะมาถ่าย vlog นะคะ เก็บไว้ดูเนาะ วันนี้มี่จะทำอะไรบ้างไปดูกันนะคะ ตอนนี้มี่กำลังทำชีสเค้ก Tom and Jerry เหมือนที่เคยทำลง TikTok ไปนะคะ คือจริงๆแล้วเรามีเค้กนั่นแหละ ซื้อเค้กมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากทำไอชีสเค้ก Tom and Jerry อันนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆด้วย ให้เพื่อนๆเอากลับบ้านไปกินนะคะดูสิใครมา เพื่อนเรามาแล้วนะคะคนนี้เขาอายค่ะเขาขี้อายนะคะ ส่วนคนนี้เขากำลังปิ้งกุ้งอยู่นะคะ
ต้องทำอย่างนี้
คนสวยแห่งแก๊งเรานะคะ โอ้ยจะโดนฆาตกรรมแล้วที่หนีบกุ้งแล้วนะคะ
อันนี้มันเรียกอะไรอะที่หนีบกุ้งเหรอมันก็หนีบอย่างอื่นได้นะ
นี่วันนี้มี กุ้งเผานะคะ
คุณช่วยบอกน้องคุณหน่อยว่าใคร Happy Birthday คุณเป็นคนแรก
เราไง
เอ่อก็ผมควรพูดยังไงดีฮะ
ศูนย์ศูนย์นาฬิกาวันเกิดคุณใครครับ
ให้กล้องเป็นคำตอบแล้วกันนะฮะ
คุณต้องใส่ผมนะตัดเพื่อนเดี๋ยวนี้โอ้โหใจร้าย
ใครอยากรู้คำตอบต้องไปดูช่อง YouTube ของผมนะฮะ ใช่ไหมฮะคุณนิกกี้
เขาเขาจะเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
ปิดปิดปิด
สปาเกตตี้
ดีไหมรู้สึกดีไหมข้างใน
คาโบนาร่า
แอร์ลูก
ปูอัด
กว่าไหม
ปลาหมึก ไก่เกาหลีและเฟรนช์ฟราย
จานมันเนี่ยผมจะเอาจานไหน
หนูไม่เอาแล้วค่ะหนูไม่กินแล้ว
อุ้ยปลาหมึกนะคะปลาหมึก
พ้นไงฮะ
เรามีการเซตไฟนะคะ เพื่อให้คุณปังปอนนะคะ ได้ถ่ายรูปมีการเปลี่ยนชุดเสร็จสรรพเรียบร้อยด้วยนะคะ นี่วันเกิดฉันแต่ฉันต้องมาถ่ายรูปให้ใครคะเนี่ย ในขณะที่เรากำลังยุ่นวุ่นวายกับการถ่ายรูป ก็จะมีเด็กหัวกะทิของห้องเรา เอาการบ้านมาทำที่บ้านฉัน
อย่ามายุ่ง
<laughs> โอเคนะฮะ ให้ความส่วนตัวเขาให้คิดเลขออกโอ้ยอย่าทำร้ายข้าวของฮะ นี่นะฮะ ผมนะฮะ มีลูกค้าของผมนะซึ่งเป็นเพื่อน นี่ออเดอร์ของคุณคุณ ออเดอร์ของคุณปังปอนนะคะนี่ค่ะมอบให้ค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวฮะ
อูโน่ อูโน่
ผมชนะแล้วนะคะ
แต่เกมยังไม่จบ
นี่สาพี่อุตส่าห์ใจดีเห็นไหมถามตีว่าตีมีไพ่อะไร
คนละที่สามใช่ไหม
เออแจกเลยยี่สิบสาม เราจะเล่นเกมคนละยี่สิบสามใบกันนะเพราะว่าวันเกิดเราโอ้ยเอาออกเลย
เอาไปเปลี่ยน เขาบอกว่าเขามีสามใบ
โดนบวกสิบหกใบนะคะ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
好吧，
โอ้ระวังนะ
โอเคปิดไปปิดไป
ของกองข้างหลังนี่ เขาไม่ร้องเพลงเหรอ
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Day Happy birthday to you ก็เปิดไฟได้มืดจัง
happy birthday to you.
มิมี่ถือเค้กที่ลูกถือเค้กให้ป้าถ่ายรูปให้ลูก
To
ถือถือทีละอันทีละอันให้มังปอนถ่ายรูปให้
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me.
เอานะ นี่ของขวัญนะฮะ
ไม่ใส่ตู้เย็นไงอันนี้ใส่ตู้เย็นก็เลยแข็งอยู่แต่อันนี้มัน
อันนี้ ไมเคิล ออกเงินเองหรือเปล่า
ตั้งแต่เอามายังไม่ใส่ตู้เย็นเลย
จริงเหรอ
ขังแรกใส่มันก็เลยไม่
จริงเหรอหมาอันนี้ไมเคิลออกตังค์เองเหรอ
ใช่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
รู้ไหมว่า เจเจเอ่อตอนนั้นอะเจเจดูโทรศัพท์มาม่าแล้วทีนี้ก็เจเจก็เห็นใบสลิปโอนเงิน
เอาเหรอ
ใช่
เห็นได้ไงอ่ะ
พี่มี่
ก็
ทำไมม้าเป็นคนแบบนี้
อะไรอ่ะเห็นที่ไหนอ่ะ
เห็นใบสลิปโอนเงินไง
เห็นที่ไหน
เห็นในโทรศัพท์ม้า
เอาหนูเห็นได้ไงอ่ะ
ก็ตอนนั้นเล่นโทรศัพท์ม้าอยู่ แต่ว่า หนูจริงๆแล้วหนูรู้ตั้งแต่ที่ไมเคิลถามว่าเธออยากได้อะไรอ่ะ
แต่เขาพยายาม
พี่มิมี่
ปิดไว้จนถึงวันนี้ไง
ใช่
พี่มี่พี่มี่
ใช่ มา
ถ่ายทำไมนักหนาเนี่ย
อะไร
ไม่เป็นไรเจ๊เจ๊ดีใจ ไมเคิลซื้อให้
แล้วของป้านายอยู่ไหนของพี่ของพี่ไปไหนอ่ะ
กินแล้วอันนี้อืม
มันเปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ไหมใช่
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
กดยังไงอ่ะ
เยอะจัง
มันต้องมีแอปของมันแล้วก็เปลี่ยนสีได้
เธอก็เก็บไว้ไหม
เก็บไว้สิไมเคิลซื้อให้
ถ้าเกิดเธอไม่เอาเราก็เอาไป
เอาไปขายใช่ไหม
มาแล้ว
ไม่เอาไปแลก